กราบสวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ DuiDui Channel นะครับวันนี้จะมาแนะนำเกมนี้กันเลย Plushie Frenzy นะครับกับเกมคีบตุ๊กตานะครับวันนี้พี่จะมาลอง bet แบบว่าสูงๆดูนะว่ามันจะแตกเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้มีทุนทั้งหมด 32,300 กว่าบาทมาเดี๋ยวลองดูเลยครับว่า มันจะดีไหมเกมนี้นะครับเดี๋ยวไปลองกันเลยแล้วกันนะครับมาลองดูนะครับตัวเลือกการหมุนปกตินะครับสัก50ตาไปดูครับมา เอาฮะตาเกมนี้มันก็ไม่ยากนะมันจะต้องเข้าไอตัวนี้ scatter นะครับ scatter นะครับ3ครั้งนะครับถึงจะได้ free game นะครับแต่ว่าถ้าเราได้ที่คีบตุ๊กตาเนี่ยมันจะคีบตัวอะไรมา1ตัวนะครับแล้วก็เราจะต้องได้ตามนั้นถึงจะได้ตัวคูณเยอะๆเกมนี้ไม่ยากแล้วก็น่าเล่นสุดๆนะครับพี่แนะนำว่ามันกำลังฮิตสุดๆเลยนะครับมา โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ50ตาดูดิว่าจะคุ้มไหมนะครับ bet แบบสูงสุด bet แบบอลังการงานสร้างงานช้างมา ลองดูครับลองดู มาฮะ โอเคไปต่อเรื่อยๆนะครับไปต่อเรื่อยๆนะครับ เอาหน่อยลูก นะครับ ถ้ายิ่งได้วายเยอะก็จะยิ่งได้ตัวคูณเยอะนะครับวายเต็มช่องก็ยิ่งดีเอาละ scatter มาครับลุ้น1 2 3มาแล้วโอเคนะครับแบบนี้เราจะได้หมุน free game 10 ครั้งนะจ๊ะไปเลย let's go let's go เอาละคีบมา3ตัวโอเคน้องหมูน้องกบน้องเสือ เอาครับตาที่1เป็นคิวครับได้มา200ตาที่2มีไหมอ้าวได้วายมา3ตัว แล้วเป็นรางวัลก้อนโตครับโอ้โหแจ่มไปเลยอ่ะเอาเรื่องว่ะเกมนี้นะ ไม่ต้องซื้อ free game ก็รวยได้ครับเอาฮะ ไปต่อไปต่อโอ้โหสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวได้วายมีน้องกบ มาอีก320ครับเหลืออีก7ที มาน้องทิกเกอร์มา2ตัวน้องหมูมา1ได้คูณไปอีก320บาท ไปต่อครับ มาแล้ว4ตัวโอ้โหเอาแล้วรางวัลก้อนโต เคยได้เยอะสุดนะ super mega win ครับรางวัลก้อนโตมาอย่างนี้น่าจะ mega ปะไม่ถึงนะได้มาอีก 3,560 ไปต่อครับเหลืออีก5ตาโอ้โหทุ่มท่วมไปเลยครับ EP นี้นะ นี่ครับแค่เข้า free game นี่ก็รู้เรื่องแล้วนะหมุนธรรมดาก็รู้เรื่องแล้วนะ เอาแล้วอย่างนี้กำไรแล้วนะครับโอ้โหมาอีกแล้ว1ชุดใหญ่ๆ กี่พันครับรอบนี้ 2,760 ไปต่อเนื่องอย่าหยุดอย่าหยุด โอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะครับ โอเคไปต่อแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ add ไลน์ได้เลยครับ Speed 11 Thailand นะครับพี่แนบไลน์ไว้แล้วนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนช่องพี่ดูอย่างเป็นทางการแจมแมวแวววับนะครับไปเล่นเลยนะครับเว็บนี้การันตีความมั่นคงจ่ายจริง 100% Speed 11 Thailand มา5ดอกสุดท้ายแจมๆเต็มจอไปเลยโอ้โห เอาละมึงเอ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย mega win ครับ 3,960 เอาแล้วฮะเหลืออีกหนึ่งดอกเหลืออีกหนึ่งดอกเหลืออีกหนึ่งดอก หอมหอมไปเลยครับ EP นี้ฮะ EP ที่3โอเคครับปิดท้าย240เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ โอ้โห 16,000 บาทแจมแจม แจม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 ครับฮ่าฮ่าฮ่าไปต่อ แจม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 เลย โอเคครับยังได้หมุนต่อยังได้หมุนต่อ ไปครับ ว้าวอย่างว้าวเลยอ่ะ อย่างว้าวแล้ว scatter ขออีกตาได้ไหมขออีกตาได้ไหมขออีกตาได้ไหมหึงมา2ตัว ขออีกตาได้ไหมเคมาครับ มา อีก20ทีครับชุดนี้ โอ้โหบวกมา 12,000 ตอนนี้มียอดเงินรวมมีหมด 44,000 นะครับ ไปครับไปครับไปครับไป โอเคโอเคไปต่อไปต่อ หมุนต่อครับ โอเคเอามันเด้งหลุดนะครับมา เอาไปสักอีก30ตา เอาไปอีก1ชุด let's go เอาแล้วได้คลีบได้คลีบตัวอะไรฮะตัวอะไรครับเพนกวิน เพนกวินน้อยมา ต้องได้เพนกวินอีกเพนกวินมาอีก มาเพนกวินถ้าเพนกวินมาอีกก็จะได้คูณเรื่อยๆนะแต่ถ้าไม่มาก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุด มาอีกครับมาอีกครับ ไปอีกเรื่อยๆไปอีกเรื่อยๆแจ่มแจ่มมาแล้ว2ตัวแล้ว เอาแล้วครับได้อีก1ชุดได้อีก1ชุด free game ไป let's go ไป คีบมา3ตัวอะไรก็ได้เฮงๆมาเลยสิงโตน้องหมูแล้วก็น้องหนู ดอกที่1ครับโอ้โหได้มานิดหน่อย360ไม่เป็นไรเอามาอีก น้องหนูน้องหมูได้มา1ตัวโอเค ไปดอกที่2ดอกที่3ได้มา3ตัวโอเค รางวัลก้อนโตอีก1ชุด 1,760 ครับไปต่อ โอ้เข้าโบนัสอย่างดีอ่ะชั่วโมงนี้มันอาจจะปล่อยอ่ะ ใครอยากเล่นนะครับอย่าลืมครับ add ไลน์ไปเลยครับ SPAD 11นะครับ Speed 11 Thailand การันตีความมั่นคงครับ ฝากขั้นต่ำ100นะพี่การันตีว่าเว็บนี้ชัวร์จริงนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีต้องสนับสนุนครับแล้วก็ระวังพวกเว็บโกงนะครับช่วงนี้เว็บปลอมระบาดเยอะเอาหน่อยลูกอีกสักหน่อยนะ มาอีกชุดหนึ่งครับ840ไปต่อ ไปต่อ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  ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุด โอเค มาลูก มาครับอีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดนะครับรอบนี้ชุดเล็ก 4,200 บาท มา อีก22ทีครับเราตั้งไว้น้องหนู400 บาท scatter มาหนึ่ง มันกำลังปล่อยมันกำลังปล่อยนะครับตอนนี้บวกมาแล้วทั้งหมด หมื่นเท่าไหร่เนี่ย 13,000นะครับ 13,000บวกมา 13,000ครับชุดนี้ EP นี้ครับบวก 13,000 scatter มาอีกแล้วขออีกชุดดิ ขออีกชุดมาอีกแล้วติดอีกแล้วนะฮะติดอย่างต่อเนื่อง ติดอย่างต่อเนื่องสุดๆไปเลย หมุนฟรี ไป คีบมา3ตัวครับ เอาละ น้องเสือน้องหมูน้องหนูอีกแล้วมา ดอกแรกไม่เข้าครับดอกที่2มา3ตัวเลยมานี่มานี่160เอามาหน่อยลูกเอามาเต็มเต็มจอหน่อยลูกมา2ตัวเสกมาอีกแล้วเต็มจอครับรางวัลก้อนโต โอ้โหเอาแล้ว 1,760 ชุดนี้มันเข้าบ่อยมากนะ 1,760 เนี่ย โอ้โหอย่างเยี่ยมครับ EP นี้ครับไปครับไปครับอย่าหยุด ไปครับ ไปครับ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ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 โอเคโอเค แล้วหมุนรัวๆหมุนรัวๆหมุนรัวๆยังไงนี้ยังไงสิ หมุนรัวๆแบบนี้ยังไง ยังไง เออหือ อย่าค้างมา อาจจะเฮงก็ได้นะครับเพราะว่าค้างแล้วได้มา 3,000 กว่าบาทตอนนี้ยังดีอยู่ยังดีอยู่นะครับ มาเต็มจอมาอีกแล้วรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วมึงเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาอีก 3,200 ครับ เหลืออีก2ทีด้วย ยังเหลืออีก2ทีด้วยแจมแจม แจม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  แจมแจมไปเลยโอ้โหมาอีกเต็มจอมาอีกชุดหนึ่ง มาอีกชุดหนึ่ง มาอีกชุดหนึ่งครับรางวัลก้อนโตครับ 3,600 เมกาเข้ามาอีกรางวัลชุดใหญ่หรือเปล่า 5,840 โอ้โหท่วมท่วม ท่วมท่วมไปเลยอ่ะ บ้าไปแล้วอ่ะนะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะ ดอกสุดท้ายครับได้มาอีก 1,040 บาทรางวัลรวมทั้งหมดเป็น 13,040 บาทโอเค สุดยอด เหลือหมุนอีก16ที มา โอเคครับชุดนี้ได้แล้วก็จะถอนนะเลิกครับต้องเลิกครับต้องเลิกครับโอ้โหท่วมเลยบวกแบบท่วมเลยเกม นี้นะ PG ครับช่วงส่งท้ายปีเดือนนี้ครับแจ่มแจ่มแมว อย่างแจ่มแมว เอาแล้ว ช่วงท้ายก็ยังแจกอยู่นะครับก็ยังแจกอยู่นะฮะ ไปครับไปไปครับไป มา อีก6ทีลูก เอาโอเคโอเคโอเคนะครับ มา10ทีสุดท้ายนะครับมา10ทีสุดท้าย มาลองดูครับ โอเค10ทีสุดท้ายมาลองดูครับมาลองดูมาลองดู เป็นยังไงกันบ้างมาลองดูครับผม มา อีก4ทีครับ ยังดีอยู่นะเนี่ยแต่ว่าเลิกแล้วนะครับโอ้โหกำไรท่วมท้นเลยนะครับ โอเคแพนกวิน ดอกสุดท้าย120นะครับตอนนี้บวกมาทั้งหมดนะครับเอา 32,000 ไปลบก็บวกทั้งหมด 24,000 บาท สุดยอดโอ้โหแล้วถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับพี่แนะนำเลยครับค่าย PG นะครับ ค่ายนี้กำลังมาแรงนะครับแล้วก็สมัครเล่นได้เลยครับที่เว็บ Speed 11 Thailand นะครับ @spade11th อย่าลืมนะครับบอกว่าพี่ดุ๋ยแนะนำมานะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ episode ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ